นี่ค่ะ
ใหญ่สุดเลย
ดกมากเลย นี่
ใหญ่สุด ก็เก็บนะมึงก็เก็บนะจะเอาหน่อยน่ะก็เก็บนะ อ๋อเตาะหน่อยแดงแดงแดงนี่นะ
เอา
เตาะหน่อยแดงแดง
พอด เก็บเลย เอาหน่วยใหญ่ๆนะ
อ้าวก็เก็บละก็ไม่ได้ว่าไงก็ให้เก็บอ่ะ
โอ้นี่นี่ นี่นี่
พูดไปตรงนั้น
นี่เลยค่ะ เราจะพามาเก็บถึงต้นเลยนะคะ สุดยอดมากๆลูกโตๆเลยจ้ารอบนี้
โอเค นี่นี่ดกมากเลย
ดกมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกโตๆ เด็ดแล้วเด็ดอีก เพลินมากในการเด็ด แต่บางลูกก็ไม่ได้โตนะคะ ก็ไข่เบอร์ศูนย์นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้จะสวยค่ะ คอยเด็ดเลยค่ะ เอาเลือกลูกเหลืองๆนะคะ
เอาเอาเนื้อแดงแดง
พอแล้วมั้ง
ปอดเอาเอา โอเคเราก็จะทำการเด็ดแล้วนะคะวันนี้ เด็ดเลยค่ะ โอเค เอาเด็ดสูงสูง เด็ดให้มันหันควนเออ เออเอาเด็ดเด็ดตรงใบตัวเด็ดเลยเออเด็ดกิ่งมาเลย อ่าเอาวางเลยวางเลยแล้วก็จะเด็ด นี่ตั้งหน้านี่อันนี้เด็ดเด็ดได้แล้วนี่ เออเด็ด เออเด็ดขั้วมัน <laughs> เออเอาวางเอาเด็ดอ่ะมานี่ <laughs> อ่าเด็ดเด็ด เออเอาขั้วมันมาด้วยลูกนี้ลูกนี้ เอออันนี้เอาไว้ก่อน นี่มานี่มานี่ อ่ะลูกนี้ลูกนี้ โอเค สวยลูกนี้ลูกนี้ แล้วก็ข้างใน เนี่ยสามลูกนั้นนะเด็ดสองลูกได้ละ สองลูกข้างล่างเอ้ยอย่าเพิ่งเด็ดหมด เอาเอาลูกเหลืองๆก่อน เอาเหลือไว้ลูกเขียวเอาเหลือไว้ เออ เออ ลูกนี้เอามาเลยเลย นกเจาะละ นี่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  อ่าลูกข้างบน โดดเด็ดมาปลาสดๆจากต้นเลยจ้า นู่นนู่นนู่นข้างใน นู่นน่ะนี่เนี่ยสองลูกนี้เออเอาเลยเอาเลยโอเค พูดบ้างสิ นี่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 ข้างในนี่ เมื่อยแล้วตอนเนี้ย <laughs> นี่ลูกนี้ลูกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเด็ดเด็ดโอเค กรรไกรไม่มีเอาลูกนี้ลูกนี้ข้างบน อืม เอาเลยเหลืองๆนะเอาเอาเด็ดเลย เออเด็ดเลย โอเค ข้างบนนู้นอีกอะบ้าน นู่นน่ะเหลืองแล้วเด็ดเลย เออ นี่ข้างหน้าขวามือเนี่ยเด็ดเลย ข้างบนอ่ะเออ เออไหนตรงมือแหละ ลูกลูกขวาเด็ดเลยเลย จับตรงลูกเลยก็ได้เด็ดตรงลูกเลยก็ได้
นี่เหรอ
เออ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 นั่นแหละได้ได้ แล้วก็ เขียวๆน่ะเอาไว้แล้วก็เอาสองลูกข้างๆมา เด็ดเลยเด็ดหัวเออ อีกสองลูกข้างบนอ่ะ เอาลูกเดียวนะลูกขวามือ เอออันนั้นให้มันเหลือง นี่นี่นี่พวงนี้สามลูกเลย ตัดมาให้หมด ใหญ่มากโชว์หน่อย โอ้ย <laughs> ใหญ่จริง หมดยัง ข้างในอ่ะ ข้างโน้นข้างโน้น เออเออเออนี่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  นี่ ลูกนี้เด็ดได้แล้วมั้งเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เออเออเออเด็ดมาเลย
ข้างในนู่นสองลูกเอามา
เอาเอา
อันนี้จะให้เสียงด้วย
ใช่ เอาไม่เห็น
โอ้ย
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ นี่ไงลูกเหลืองๆอ่ะข้างในนู่นอ่ะที่มันเป็นเดี่ยวๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นู่นน่ะข้างใน เห็นไหม
ไหนอ่ะ
เนี่ยนั่นนั่นน่ะเหลืองๆน่ะเนี่ยเออนั่นแหละลูกลูกเล็กๆพอแล้วนะ
นี่เหรอ อืม ให้มันสุกอีกเหลืออีกวันหนึ่ง
โอเค โชว์หน่อย อุ้ย เอาลูกสามพวงเมื่อกี้โชว์ดิ เอาเทียบดูกับมือหน่อยว่าลูกใหญ่ไหม เอาใส่ฝ่ามือเออ นี่แหละนี่แหละ ลูกใหญ่มาเริ่มเทิม <laughs> ว้าย